มากินข้าวครับโอ้ขาดบ่ได้ดิเสียงปักษ์ใต้ ต้อง
หายเลยอะ
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีหายเลยไม่มีอะไรเลยที่มาอยู่เนี่ย
ไม่ตอนมาอยู่นี่ยังไม่มีอะไรเล่ย
ใช ทุกวันนี้
แล้วทุกวันนี่ล่ะ
ก็เหมือนเดิม
ยิ่งไม่มียิ่งไม่เยอะ
ไม่มีเหี้ยเลย
เบิก200ก่อน
ไม่ให้ใช้แหละ
เอาผมอ่ะ
นี่อะไรพี่ส่งอะไรมา
ผมว่า
นะ มากินข้าวครับโอ้ขาดบ่ได้ดิเสียงปักษ์ใต้ ต้องต่อคิวด้วยครับ แซ่บมากเลย มาครับ
เพื่ออะไรวะ
เสี ยสองส่ง
10 บาทครับ
เสียสองส่ง โจรนะครับโจร ครับซุ้มโจรครับ เท่าไหร่ก็จะกู้นะครับบอกหน่อยมีไหม
มีไหมมีกู้ไหม
มีไหมมีไหม
120นี่โอ้โห
มีกู้ไหมครับ
สะดุ้งหมดแหละ
ร้อยละ480สู้ครับผม
ทำไมไม่สู้กับไอ้ไม้หน่อย
ไอ้หมาไม่ให้เลยพี่
มันให้จากคนอื่นเหรอ
ใช่
มันไปจากคนอื่นมั้ง
ใช่ครับ
โอ้เขียนปักไก่พี่น้อง มีหมูมีไก่มีอะไรโอ้ครบหมดแล้ววันนี้
ดู
ให้ใคร
อย่าไปเล่น
เอ้าที่ละอ๋อเออลืมไปโอเค
เอา อ่ะ
อิสลามพี่
นี่ละเอา
อ๋อลืม
โอ้ย
เล่นที่หมายเลย
อันนี้ก็หมูเหรอ
มู
ไอ้
เอ้า
เอาไอ้สิวฟันไปเอาปลาเดี๋ยวไป
เออไปเอามา
ปลามาสั่งปลามาไป
กลัวนะ
เออตัวเดียวก็ได้เองกินคนเดียว
นี่ครับถือมาอิสลามจริงๆยากมากเลย
เออว่ะพี่ก็ไม่รู้เว้ย
นี่
อ๋อ
เรา
อ่ะ
ตัดออกเลย
ทำไม ทีมงานสาย120ครับผม กับทีมงาน
ใครมีทักได้นะครับ
ร้อยยี่อะไรพี่180
สู้หมดครับ
สู้เหมือนกับผมมีที่ไหนทักมาครับส่วนตัว
โอ้โห และตอนจะเอาเป็นไงนะเอาเราพูดยังไงทำหน้าสงสารเวลาจะเอาเงินเนี่ย
พี่มีไหมพี่ พอมีไหมครับเท่าไหร่พี่ดอกเท่าไหร่ครับ
ได้หมดครับ
ได้พี่ได้พี่จ่ายได้ครับ อะไรนะ180บาทได้ครับพี่
รายวันครับ
ได้วันมีจ่ายแน่นอนพูดแน่นอนครับได้จ่ายแน่นอนครับพี่
สู้ได้ ไม่จ่ายนะ อย่าให้ผิดคำพูดนะครับ
ได้ครับได้แน่นอนครับ
ปึ๊บ ตื่นเช้ามาปึ๊บโทรไปฮัลโหลพี่อย่าลืมส่งยอดนะครับ
เราครับเรา
ลงยังไม่มีครับตอนนี้
ขวาแข้งจริงนะครับผมอันตรายมากคู่นี้ มาเด้อกินเขาครับ แกงปักใต้อาหารร้านนี้แซ่บมากเลย มีรายการแล้วไม่ใช่เหรอเห็นว่า
ฮะ
ประมาณมีรายการยัง
แล้ว
เดือนหน้าป่ะ
ใช่ไป19
แต่ไม่รู้ว่าต้องกับใคร
วรพลครับ
มาเด้อ เอ้ย ไอ้พงอยู่นี่กี่ปีละพีเค
9 ปีกว่า
ใครมึง ฮะ
9 ปีแล้ว
ไม่น่าจะถึง10ยังนะ
ยังก็ถึงก็ได้มาปีหน้า10 ปี
เหรอ เพราะว่าตอนเองมาอยู่มวยค่ายมวยเพิ่งเปิดเนาะ
เออเพิ่งเปิดได้ปีเดียว
เปิดได้ปี2 ปีเองมา เห็นมึงมาปุ๊บมึงใส่ทองอยู่เนี่ย
ใช่
ใช่ป่ะมาเอาทองหรือใส่ทองมา3-4 เส้น
ใช่
ไม่ใช่ไหม
มีทอง
ตอนนี้อ่ะ
มีทองใส่หลายเส้นนะแล้วตอนนี้ล่ะมีแต่
ตอนนี้อ่ะ
ไม่มี
นี่
ในนี่
<laughs> ไอ้ศิวกรมันอยู่นี่กี่ปีละ
6 ปีอะพี่
เฮ้ยมันน่าจะนานกว่านี้อยู่มั้ง
นั่นแหละ6-7 ปีอะ7 ปีประมาณนั้นละ
เอ็งมาอยู่นี่ตอนอายุเท่าไหร่วะ
6 ปีมี6
18 ครับ
ปี
กี่ปีนะ
18
18
ครับ
ตอนนี้เท่าไหร่ละ
ตอน 26 25ครับ
เอานึกว่า 22หน้าแก่ที่หมาย
พี่ไหม พี่พี่พี่ มันมาตอนที่มันมาไม่มีหายเลยนะ
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีหายเลยไม่มีอะไรเลยที่มาอยู่เนี่ย
ไม่ตอนมาอยู่นี่ยังไม่มีอะไรเล้ย
ได ทุกวันนี้
แล้วทุกวันนี่ล่ะ
ก็เหมือนเดิม
ยิ่งไม่มียิ่งไม่ใหญ่
ไม่มีเหี้ยเลย
เอ้ยแต่เมียเยอะนะเมียเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
พูดถึงเรื่องเมีย
เอาอีกแล้ว
อิสลามมีได้สี่คน
เรื่องเมีย อะ
อิสลามมีได้สี่คน
อันนี้คือเรื่องจริงไหมสิบกร
เรื่องจริงเรื่องจริงแต่ว่าต้องดูแลได้สี่คน
อ๋อต้องดูแลเขาได้
ต้องดูแลและต้องดูแลเขาได้สี่คนไอ้พี่กรบอกสบายสบาย
อืม
กูเกาะเด็กอย่างเดียว
เรื่อง
ตอนนี้ยังเอาตัวเองไม่รอดเลย
เออแต่พูดถึงมีสี่คนใช่ไหมสิบกร
ได้
อืม ผู้หญิงก็ไม่ว่า
แต่ว่าต้องเลี้ยงดูนะ
ต้องให้เขาผู้หญิงยอมรับด้วย
ต้องเลี้ยงคนแรกว่า
อืม
ได้
แรกต้องรับแล้วเราต้องเลี้ยงดูเขาด้วยไม่ได้
อืม อ๋อถึงมีได้ใช่ป่ะ
ใช่ต้องเลี้ยงดูด้วย
เอาแล้วตอนนี้มีกี่คน
โอ้พี่ผมมีคนเดียว
เอา
ผมไม่มีแล้วผมยอมแล้ว
ไหนไอ้พงษ์บอกว่าเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
อ่ะ
เยอะเยอะเยอะ
พูดไปเรื่อย
โอ้โห
เออพูดเมียมึงครับเมียรับได้แล้วเมียมึงอ่ะ
อืม
เมียคนนี้คนใต้เหมือนกันไหม
อยู่ใกล้ๆบ้านกัน
อืม มีลูกกี่คนเลย
สองครับ
ผู้หญิงหมด
ผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้หญิง
คนพี่ผู้หญิง
เพิ่งคลอดตอนแรกผมเพิ่งคลอดใช่ปะล่ะ
ได้
เพิ่งคลอดแล้วพี่ลูกมันอ่ะ
เหรอเอ้า
เพิ่งคลอดเอง
ตอนเมียท้องอยู่ก็แสดงว่าไปหาเมียที่อื่น
เอาอีกแล้ว
เออ
ตอนมีท้องอยู่นี่
เอาอีกแล้ว
อยู่ในอยู่ราม
อยู่ราม บอกอยู่โรงเรียนมุกรุ่นมันเรียนโรงเรียนเลยเรียนมา5 ปีแล้วจบพอดี
เออไม่เรียนเลยมา5-6 ปีไม่จบอยู่
ไม่รู้เรียนรามเนี่ย้
โอ
6 ปีเนี่ยไม่จบพอดีเลย
มันก็เกินไปว่ะ
เอาใหม่เอาใหม่อีกเอาใหม่อีกเอา เรียนใหม่
ใส่ข้าวด้วย
อะไรอ่ะ
เบิกมาก่อน200เบิก200ก่อน
อันนี้คืออะไรพี่บอกมา
เอา
เบิก200ก่อน
ไม่ให้ใช้แหละ
เอาผมมา
นี่อะไรพี่บอกอะไรมา
เอา
ว้าขอบคุณมากหรอ
ฮะ
คืออะไร
มึงฮะ
นี่พี่บอกอะไรมา
รองเท้าไหมโอ้
ว่าไง
ก่อน